สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนายเจสเซนคนเดิม อย่างที่เราทราบกันดีครับว่า แพทช์ สามจุดสาม ที่กำลังจะมาถึงนี้ เรากำลังจะมี สอง Artifact ใหม่ให้เราได้เลือกฟาร์มกัน ได้แก่ตัวของ DESERT PAVILION CHRONICLE และก็ตัวของ Paradise Lost ครับ ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันว่า Artifact ใหม่เหล่านี้มันทำอะไรได้บ้าง และมันคุ้มค่าแค่ไหนในการเสียเรซินไปนั่งฟาร์มมันกันนะ เอาละครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันผมก็ขอฝาก Over Top Up ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้เลือกสรรกันอย่างมากมาย ทั้ง Genshin Impact Tower of Fantasy Ni no Kuni บางแพ็คเนี่ยลดกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากร้านค้าในเกมเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าถูกสุดๆไปเลย แถมยังมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ ไอ ดี Password เลยด้วย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามทางร้านได้โดยตรงเลยนะครับ แฟนเพจแล้วก็ไลน์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะ มาดูกันที่เซตแรกกันก่อนละกันครับ DESERT PAVILION CHRONICLE ผมขอเรียกสั้นๆว่าเซต Desert ละกันนะ เซตสองของเซตนี้นั้นเป็นการแจกโบนัสความเสียหายธาตุลม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนเซตสี่นั้นเราจะได้ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์อีกทั้งเรายังได้โบนัสความเสียหายการโจมตีปกติ การชาร์จ attack รวมถึงทุ่มโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังที่ชาร์จโจมตีโดนศัตรูครับเซตนี้นั้นคงไม่ต้องพูดอะไรมากเลย มันคือเซตประจำตัวของละมุด เนื่องจากตัวละครนี้เป็นตัวละคร hyper carry ธาตุลมที่เน้น damage จากการโจมตีปกติ โดยที่ละมุดนั้นสามารถใช้เซตนี้ได้ดีเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าละมุดนั้นเป็นตัวละครสื่อเวทด้วยนะครับ จุดเด่นของตัวละครสื่อเวทที่โจมตีไกลๆได้ คือมันไม่มี hit lag ทำให้ผลของการ buff ความเร็วในการโจมตีเนี่ยส่งผลได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบเกม Genshin Impact ของเรามีระบบ Hit Lag ด้วยนะ กล่าวคือเวลาที่ตัวละครตีใกล้โจมตีโดนศัตรูเนี่ยตัวละครจะหยุดชะงักเล็กน้อยก่อนที่จะสามารถออกท่าต่อไปได้นะครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มความสมจริงของการต่อสู้นั่นเอง อย่างไรก็ดีไอ hit lag เนี่ยก็เป็นดาบสองคมครับกล่าวคือมันทำให้การโจมตีของเราช้าลงด้วยทำให้เวลาที่เราได้ buff ค่าความเร็วในการโจมตีมาเนี่ยหากมันไม่ได้เยอะมากพออย่างมีนัยสำคัญจริงๆ สุดท้ายตัวละครตีใกล้ของเราเนี่ยก็จะโจมตีได้เร็วไม่ต่างจากเดิมมากครับแต่ประเด็น hit lag นี้จะหายไปหากตัวละครของเราเป็นตัวละครตีไกล ยกตัวอย่างเช่นเราเล่นตัวละครธนูหรือตัวละครสื่อเวทแทนทำให้ละมุดนั้นที่เป็นตัวละครสื่อเวทได้รับผลของเซตนี้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆดูจากตารางเนี่ยจะเห็นได้ว่า damage เนี่ยกระโดดจากเซตยำขึ้นมาพอสมควรเลย อีกคนที่อาจจะพอใช้ได้ก็คือเซียวครับ แต่อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้ว่าตัวละครตีใกล้มักจะมีปัญหาเรื่องของ hit lag ทำให้ความเร็วในการโจมตีที่ได้จาก artifact เนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรชัดเจนมากครับ สุดท้ายแล้วเซียวเนี่ยก็จะได้แค่โบนัสความเสียหายต่างๆที่เซต artifact มอบให้เท่านั้นเอง ซึ่งพอเรามาดู personal damage ที่ได้เพิ่มขึ้นหลังจากที่เซียวหันมาใช้ตัวของเซตสี่ Desert เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันแทบไม่ต่างจากเซตยำอะไรมากมายเลยนะครับ ทั้งนี้เป็นเพราะว่าเซียวนั้นเป็นตัวละครที่มีโบนัสความเสียหายเยอะมากๆอยู่แล้ว เยอะในขนาดที่ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ขนาดเราเปลี่ยนไปใส่ถ้วย Artifact เป็น เอ ที เค เรียบร้อยแล้วเนี่ย damage ของตัวละครก็ไม่ได้ต่างจากการใส่ถ้วยโบนัสความเสียหายรวมอะไรมากมายนะครับ การที่เราใส่เซตสี่ Desert ที่แจกโบนัสความเสียหายเช่นเดียวกัน ก็เลยไม่ได้ทำให้เซียวแรงขึ้นอะไรมากมาย อย่างไรก็ดีมันก็มีสถานการณ์ที่เซตนี้พอจะดูโอเคอยู่นะครับ นั่นก็คือการเอาเซียวไปเล่นในทีมที่มีตัวแจก เอ ที เค เยอะๆนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นเราใส่ตัวของเบนเนตที่แจกค่า flat เอ ที เค ได้อย่างมหาศาล แล้วก็ใส่ซีโนเบลสเพิ่ม เอ ที เค อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับเซียวได้ ร่วมกับการใส่ตัวของซูโครสที่สามารถถือสมุด ที ที ดี เอส แจก buff ค่าพลังโจมตีให้กับเซียวได้อีก สี่สิบ แปดเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าเซต Desert นั้นในเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยมันดีขึ้นมาประมาณนึงเลยนะ เพราะ เอ ที เค ของเรามีค่อนข้างเยอะครับทำให้เราอยากได้โบนัส damage เพิ่มเติมเพื่อทำให้ผลคูณของ damage ออกมาแรงขึ้นนั่นเอง ดังนั้นการใส่เซตสี Desert ที่สามารถแจกโบนัส damage ได้เยอะๆเนี่ยก็เลยดูตอบโจทย์สำหรับเซลในกรณีแบบนี้ครับ แต่ถึงมันจะแรงขึ้นแต่มันก็ไม่ได้แรงอะไรขึ้นมากนะ อีกทั้งยังแรงแค่ในสถานการณ์เดียว คือในสถานการณ์ที่มีตัวแจก เอ ที เค เยอะๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นสำหรับเซียวเนี่ยเซตนี้ไม่ได้คุ้มค่าหน้าฟาร์มเลยนะครับ ส่วนอีกเซตหนึ่งก็คือส่วนของ Paradise Lost เซตนี้นั้นเซตสองจะแจกค่า Elemental Mastery แปดสิบ หน่วย อีกทั้งเซตสี่เนี่ยยังมีการแจกค่าโบนัสความเสียหายปฏิกิริยาธาตุ Bloom Hyperbloom และก็ Burgeon ครับคำอธิบายเซตเนี่ยค่อนข้างยืดยาว เอาเป็นว่า buff มันเหมือนของนิโร่แล้วกันนะ จุดแตกต่างจะอยู่ที่ buff ของนิโร่นั้นมีการเพิ่มโบนัสความเสียหายแค่ปฏิกิริยาธาตุ Bloom เพียงอย่างเดียว แต่ให้เปอร์เซ็นต์ buff ที่เยอะกว่าตามค่า เอช พี เปอร์เซ็นต์ของนิโร่แล้วก็ buff ของนิโร่นี้นั้นเป็น buff ที่สามารถแจกให้ได้ทั้งทีมครับส่วนตัวของ Artifact Paradise Lost นั้นจะมีการแจกค่าความเสียหายเพิ่มเติมมากขึ้น นอกจากปฏิกิริยาธาตุ Bloom แล้วยังมีส่วนของ Hyperbloom และก็ Burgeon เพิ่มเติมขึ้นมาอีกด้วย แต่เปอร์เซ็นต์ที่แจกเนี่ยก็จะน้อยกว่าครับ แถมเป็น fixed rate ไม่ได้ขึ้นกับ stat ตัวละคร แล้วก็แจกแค่ตัวละครที่สวมใส่เท่านั้น ดังนั้นเซตนี้เนี่ยจะไม่ใช่เซต Artifact ของนิโร่นะครับ นิโร่นั้นเป็นตัวละคร buff ปฏิกิริยาธาตุ Bloom ให้กับทั้งทีมตามค่า เอช พี เปอร์เซ็นต์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราอยากได้ เอช พี เปอร์เซ็นต์เยอะๆให้กับนิโร่ครับ เพื่อทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราแรงขึ้น นั่นเป็นเหตุผลที่เราใส่ตัวของเซตสอง Tenacity ให้กับนิโร่นั่นเอง แต่หากนิโร่เปลี่ยนมาใช้ตัวของ Artifact ใหม่อย่างตัวของ Paradise Lost เราจะเสีย เอช พี เปอร์เซ็นต์จากตัวของ Tenacity ไป ทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราทั้งทีมเนี่ยสร้างผล Bloom ได้เบาลง แต่ตัวนิโร่เนี่ยอาจจะสร้างผล Bloom ได้แรงขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นครับ แต่ทีมนี้เนี่ยหลักๆแล้วคนสร้างผล Bloom จะไม่ใช่นิโร่แต่เป็นเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวละครธาตุน้ำอีกตัวหนึ่งอย่างตัวของบาบาร่าหรือว่าโคโคมิ ดังนั้นการที่นิโร่เปลี่ยนมาใช้เซตนี้เนี่ยก็เลยทำให้ทีมแย่ลงนั่นเอง คนที่เหมาะใส่เซตนี้มากกว่าเนี่ยจะเป็นตัวของบาบาร่าหรือว่าโคโคมิในทีมของนิโร่นะครับ อย่างไรก็ดีถึงผมจะบอกว่าบาบาร่าหรือว่าโคโคมินั้นเหมาะใส่มากกว่า แต่มันก็ไม่ได้แรงขึ้นกว่าการใส่ Gilded Dream ของเดิมสักเท่าไหร่นะจะเห็นได้ว่าผล Bloom ที่ได้จากเซตใหม่เนี่ยแรงขึ้นกว่า Gilded Dream ที่ได้จากดันไม้แค่ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ทั้งนี้ก็เหมือนกรณีของเซียวที่ใส่สี Desert เลยครับกล่าวคือทีม Bloom นั้นมีนิโร่เป็นตัว buff โบนัสความเสียหาย Bloom อยู่แล้ว การที่ artifact นี้แจกสิ่งเดียวกันก็เลยไม่ได้ทำให้ผล Bloom ของเราแรงขึ้นอะไรมากมายครับ ในจุดนี้นั้นแตกต่างจากการเล่นตัวของ Hyperbloom แล้วก็ Burgeon ที่ไม่ได้มีตัวละคร buff เฉพาะทางเหมือนกับนิโร่ที่สามารถ buff Bloom ได้ จะเห็นได้ว่าเปอร์เซ็นต์ damage ที่ได้เพิ่มขึ้นมาจากการใส่เซตใหม่เนี่ยเยอะขึ้นมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์นิดๆแทนครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆ ก็จะเห็นว่ามันแรงขึ้นมาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะ โดยต้องแลกกับการเสียเรซินอีกไม่รู้กี่พันเรซิน ตามหา Artifact อี เอ็ม ล้วน สาม ชิ้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อได้ damage เพิ่มขึ้นมาอีกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ส่วนตัวผมผมมองว่าไม่ได้คุ้มค่าสักเท่าไหร่นะ อีกทั้งดัน Gilded Dream นั้นยังมี Artifact Deepwood Memory ที่สามารถโยนให้กับ support ธาตุไม้ตัวใดก็ได้ ในขณะที่ตัวของ Paradise Lost นั้นอยู่คู่กับ Artifact Desert ที่มีละมุดที่ดูน่าใช้มากๆอยู่แค่คนเดียว แถมยังเป็นตัวละคร Limited ที่ไม่ใช่ทุกคนจะเปิดด้วยนะครับ ดังนั้นโดยสรุปเนี่ย dungeon นี้ค่อนข้างเป็น dungeon เฉพาะทางมากๆ คนที่น่าจะเหมาะฟาร์มก็น่าจะมีแค่คนที่เปิดละมุดหรือว่าคนที่อยากจะ maximize damage ของ Bloom Hyperbloom หรือ Burgeon เท่านั้น แต่สำหรับคนที่จะฟาร์มในกรณีหลังเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องไปนั่งเสียเรซินในการฟาร์ม dungeon ไม้เพื่อเอา Deepwood Memory มาใช้คู่กันอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นเราน่าจะเสียเรซินไปพอสมควรเลยครับ กว่าจะฟาร์มเสร็จสำหรับคนที่ยังมีทรัพยากรยังไม่ได้เยอะมาก แล้วก็มีตัวละครในคลังอีกมากมายที่ยังไม่ได้ปั้นเนี่ย การฟาร์ม dungeon มาแค่ดันเดียว แล้วเอา Gilded Dream ไปเล่นพลางๆแทน artifact ใหม่ก่อนเนี่ยอาจจะคุ้มค่ามากกว่านะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเลือกฟาร์ม artifact กันอย่างมีสติแล้วกันนะครับ ก่อนจะจากกันไปผมก็ต้องขอฝากร้านเติมเกม Over Top Up ด้วยนะ ร้านเนี่ยรับเติมเกมถูกมากๆเลย บางแพ็คลดเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากในเกมกันเลยทีเดียวนะครับ แถมยังมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ ไอ ดี Password เลยด้วย ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยหายห่วงแน่นอนนะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อทางร้านได้โดยตรง ผ่านทางไลน์และก็แฟนเพจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะ ไลล่าจริงๆก็อยากให้มันมีซีก่อน อยากให้มันมีสักทีหนึ่งก่อน เราถึงจะถึงจะอยากปั้นเนาะโดถ้าอีกสักสิบ roll มันจะออกไหมโดน มันจะออกแบบว่าสัก something ไรแบบว่าไม่ไม่เฮโซก็ไลล่าอะไรอย่างงี้ไหม คือจริงๆผมยังกลุ่มดาวสองตัวนี้ไม่เต็มนะ แต่โทมัสกูเต็มแล้วไง นะครับ อ่าไปไปไปสักหน่อยสักหน่อย อย่าทองนะมึง
มันจ้าซะเหลือเกิน
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป อย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ